50 บทเรียนชีวิตที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล 1. คุณต้องรู้จักตัวเองก่อนจะขอให้ใครเข้าใจคุณ คนส่วนใหญ่ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อให้คนอื่นเข้าใจตัวตนแต่ไม่เคยนั่งเงียบๆแล้ว ถามตัวเองว่าจริงๆ เราเป็นใครเราต้องการอะไร 2. อย่าใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็นใช้ชีวิตเพื่อตัวคุณเอง ถ้าคุณใช้พลังทั้งหมดเพื่อให้คนอื่นยอมรับคุณจะหมดแรงก่อนถึงเป้าหมาย 3. ความมั่นใจไม่ได้เกิดจากการที่คนอื่นชอบคุณแต่มาจากคุณชอบตัวเอง จงยืนในความเป็นตัวเองแม้บางวันจะไม่มีใครยืนข้างคุณ 4. ตัวตนคุณไม่จำเป็นต้อง perfect แค่ต้องเป็นของจริง ความจริงใจคือพลังแม่เหล็กที่ดึงดูดคนจริงใจเข้ามา 5. คุณไม่จำเป็นต้องเป็นทุกอย่างให้ทุกคนแค่เป็นบางสิ่งให้บางคนก็พอแล้ว คุณมีคุณค่าในแบบของคุณเอง 6. คนที่เคยหักหลังเราคือครูที่สอนว่า อย่าไว้ใจทุกคนเกินไป ความเจ็บปวดบางอย่างไม่ได้ทำให้คุณพังแต่มันสร้างเกราะให้คุณเข้มแข็ง 7. ความผิดหวังไม่ใช่จุดจบมันคือการบอกว่ายังไม่ถึงเวลา ถ้าคุณล้มวันนี้อย่าเรียกมันว่าความล้มเหลว เรียกมันว่าบทฝึกซ้อม 8. คนบางคนเข้ามาในชีวิตเพื่อสอนบทเรียนไม่ใช่เพื่ออยู่ตลอดไป เรียนรู้และปล่อยวางแล้วเดินต่อไป 9. อย่าเสียใจที่ใครบางคนจากไปแต่จงขอบคุณที่เขาเคยเข้ามา ทุกคนที่จากไปทิ้งบางอย่างไว้เสมอ แม้แต่ความว่างเปล่าก็สอนให้คุณรู้จักเติมเต็มตัวเอง 10. การให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาคู่ควรแต่เพราะคุณสมควรได้รับอิสรภาพ อย่าให้อดีตควบคุมอนาคตของคุณ 11. ไม่มีทางลัดไปสู่ความสำเร็จมีแต่ทางจริงที่ต้องเดิน ใครที่บอกว่ามีสูตรลับมักจะขายอะไรบางอย่าง 12. เริ่มเล็กๆ แต่สม่ำเสมอดีกว่าคิดใหญ่ แต่ไม่เริ่มสักที พลังของทำทุกวัน แกร่งกว่าพลังของทำครั้งเดียวแล้วหวังปาฏิหาริย์ 13. อย่าทำงานเพื่อเงินเพียงอย่างเดียว จงทำเพราะมันสร้างตัวคุณด้วย เงินซื้อชีวิตได้แต่ไม่สามารถซื้อความหมายของชีวิต 14. ความเหนื่อยไม่เคยฆ่าใครความไม่ชัดเจนต่างหากที่ฆ่าความฝัน ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรคุณจะเหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆ 15. ความอดทนคือพรสวรรค์ที่ไม่มีใครอยากฝึกแต่คนสำเร็จทุกคนมีมัน สิ่งที่คุณอดทนวันนี้จะตอบแทนคุณในวันพรุ่งนี้ 16. ทุกการตัดสินใจคือการแลกบางอย่างเสมอ ไม่มีคำว่าได้หมด คุณต้องเลือกว่าอะไรสำคัญกว่า 17. เลือกทางที่ยากตอนนี้เพื่อไม่ต้องเสียใจในภายหลัง ทางลัดมักพาคุณไปผิดทาง 18. ไม่มีทางที่ถูกต้องที่สุด มีแต่ทางที่คุณรับผิดชอบได้ ความกล้าคือการเดินต่อแม้ไม่แน่ใจว่าจะถูก 19. จงมีหลักมากกว่ามีเหตุผล เหตุผลเปลี่ยนได้หลักเปลี่ยนยากจงรู้ว่าคุณยึดอะไรเป็นแก่นแท้ในชีวิต 20 อย่าตัดสินใจตอนเหนื่อยอย่าตอบใครตอนโกรธ สองอารมณ์นี้มักทำลายความสัมพันธ์และโอกาสดีๆ 21 ความรักไม่ใช่การเติมเต็ม แต่คือการแบ่งปันความเต็มที่ของตัวเอง อย่าหวังให้ใครมาเติมเต็มสิ่งที่คุณยังไม่มีเพราะนั่นคือความรักที่อ่อนแอ 22 ความรักดีๆ ต้องเริ่มจากคุณรักตัวเองก่อน คุณไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณไม่มี 23 ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดจากการหาคนใช่ แต่คือการอยู่กับใครอย่างเข้าใจ ไม่ใช่ใครที่ perfect จะทำให้คุณมีความสุขแต่คือใครที่คุณพยายามไปด้วยกัน 24 คนที่รักคุณจริงจะไม่ทำให้คุณต้องสงสัยว่ารักหรือเปล่า ความชัดเจนคือพื้นฐานของความรัก 25 อย่ายอมลดคุณค่าเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่เคยเห็นค่าคุณ รักแท้ไม่ทำร้ายตัวตนของคุณ 26 เวลาคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด เพราะมันไม่ย้อนกลับ ใช้มันอย่างมีสติ และอย่าให้ใครมาขโมยมันไปง่ายๆ 27 ทุกสิ่งต้องใช้เวลาไม่มีอะไรเกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แม้แต่ต้นไม้ก็ใช้เวลาเป็นปีเพื่อเติบโตจงอดทนกับตัวเอง 28 คนที่รู้จักใช้เวลาคือคนที่ชนะในชีวิต อย่าเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระเพราะคุณไม่มีวันได้เวลานั้นคืน 29 อย่ารอเวลาที่พร้อม เพราะมันไม่มีจริง คนที่ลงมือทำตอนที่ยังไม่พร้อมมักเป็นคนที่ได้เปรียบในชีวิต 30 ทุกสิ่งที่คุณทำในแต่ละวันจะกลายเป็นชีวิตของคุณในระยะยาว เลือกให้ดีว่าในแต่ละวันคุณกำลังสร้างอนาคตแบบไหน 31 ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดคือความคิดของคุณเอง มันจะบอกให้คุณหยุดทั้งที่ยังไปต่อได้ 32 ความกลัวคือเครื่องมือไม่ใช่กำแพง ถ้าคุณใช้มันถูกมันจะกลายเป็นแรงขับไม่ใช่สิ่งที่ฉุดรั้ง 33 ความล้มเหลวไม่ได้น่ากลัวเท่าการไม่กล้าเริ่ม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการใช้ชีวิตโดยไม่เคยลองอะไรเลย 34 ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีคิดได้คุณเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งระบบ จิตวิทยาสร้างชีวิตมากกว่าความสามารถ 35 อย่ารอแรงบันดาลใจจงสร้างวินัย วินัยคือสิ่งที่ทำให้คุณยังทำต่อแม้ ไม่มีใครเห็นไม่มีเสียงเชียร์ 36 โลกนี้ไม่ยุติธรรมแต่นั่นแหละคือความจริง เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยไม่ให้มันทำลายคุณค่าในใจ 37 คุณไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้แต่คุณควบคุมปฏิกิริยาของตัวเองได้ พลังที่แท้จริงคือการเลือกตอบสนอง 38 อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น เพราะคุณไม่รู้ว่าเขาแลกมาด้วยอะไร ทุกคนมีต้นทุนไม่เท่ากัน 39 คนที่คุณเห็นว่าโชคดี อาจผ่านนรกมาก่อนหน้านี้ อย่าอิจฉาใครถ้าคุณยังไม่รู้เรื่องราวของเขาทั้งหมด 40 คือสิ่งที่คุณให้โลกโลกจะคืนกลับให้คุณในแบบที่คุณคาดไม่ถึง ความเมตตาความดีความจริงใจคือการลงทุนระยะยาว 41 ยิ่งโตยิ่งรู้ว่าใจสงบสำคัญกว่าความสำเร็จ ไม่มีอะไรมีค่าพอจะแลกกับสุขภาพจิตของคุณ 42 ความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณมีแต่มาจากสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ ความพอใจคือหลักฐานของชีวิตดีๆ 43 การอยู่กับตัวเองให้เป็นคือทักษะที่คนยุคนี้ขาดมากที่สุด คุณจะอยู่กับใครอย่างมีความสุขไม่ได้ถ้ายังอยู่กับตัวเองไม่ได้ 44 ความเรียบง่ายทำให้คุณโฟกัสกับสิ่งสำคัญในชีวิตได้ชัดเจนขึ้น ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกแล้ว คุณจะรู้ว่าชีวิตเบาแค่ไหน 45 ชีวิตดีไม่ต้องดังแค่สงบและมั่นคงก็พอแล้ว ถ้าหัวใจคุณยังยิ้มได้แม้ไม่มีใครเห็นแปลว่าคุณชนะแล้ว 46 ให้ในสิ่งที่อยากได้แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่ให้ไป อยากได้รับความรักจงให้ความรักอยากได้โอกาสจงสร้างโอกาสให้คนอื่น 47 อย่าลืมขอบคุณตัวเองในทุกๆวันที่ยังสู้ คุณอาจไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดแต่คุณคือคนที่ยังเดินอยู่ 48 อย่าคิดว่าตัวเองไม่สำคัญทุกคนล้วนเปลี่ยนโลกของใครบางคนได้เสมอ แม้แค่รอยยิ้มเล็กๆ ก็อาจเปลี่ยนวันทั้งวันของใครบางคน 49 ช่วยเหลือเท่าที่ไหว โดยไม่ทำร้ายตัวเอง อย่าช่วยคนจนตัวเองพังเพราะคุณก็ต้องดูแลตัวเองเช่นกัน 50 ทุกการให้คือการปลูกเมล็ดพันธุ์ในหัวใจของคุณเอง วันหนึ่งมันจะเติบโตเป็นชีวิตที่อ่อนโยนและงดงาม